ขอเชิญคณะกรรมการติดตามและประเมินผล การปฏิบัติงานแถลงครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพและท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านกับผมพลเรือเอกประสานสุขเกษตรประธานกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานตามพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมพ.ศ. 2553 และกรป.ด้านการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชนพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์คลินิกพลเอกสายันสวัสดิ์ศรีกรป.ด้านกิจการกระจายเสียงดร.จินตนันท์ชยาสุภมิตรกรป.ด้านกิจการโทรทัศน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุทธิสารัตนวิชากรป.ด้านกิจการโทรคมนาคม นางสาวอารีวรรณจตุทองกรป.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคได้รับหน้าที่เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ต่อไปผมจะขอกล่าวนำ และชี้แจงเฉพาะด้านการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชน และต่อไปก็ให้ คณะกรรมการกรป.แต่ละด้านได้ชี้แจงในส่วนที่ตนเองรับผิดชอบต่อไป ตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ 2553 มาตรา 72 กรป.มีหน้าที่ในการติดตามตรวจสอบประเมินผลการดำเนินการ การบริหารงานกสทช.สำนักงานกสทช.เลขาธิการกสทช.แล้วแจ้งผลให้กสทช.ทราบภายใน 90 วันนับจากสิ้นปีบัญชีและให้กสทช.นำรายงานดังกล่าวเสนอต่อรัฐสภาพร้อมรายงานประจำปีของกสทช.มาตรา 76 และเปิดเผยรายงานดังกล่าวให้ประชาชนทราบทางระบบเครือข่ายสารสนเทศ ของสำนักงานกสทช.หรือวิธีการอื่นตามที่เห็นสมควร การจัดทำรายงานการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกรป.ได้ยึดถือตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่น 2553 และที่แก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องรวมทั้งมาตรฐานทางวิชาการโดยรวบรวมวิเคราะห์และประเมินผลบนพื้นฐานข้อเท็จจริงและข้อมูลจากหน่วยต่างๆการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนผู้มีส่วนได้เสียในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยกรป.ทั้ง 5 ด้านได้รายงานการติดตามตรวจสอบประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปี 66 รายละเอียดตามเล่มรายงานประจำปี 66 ที่ได้แจกจ่ายให้สภาทราบแล้ว ผลการประเมิน การปฏิบัติงานของกสทช.สำนักงานกสทช.และเลขาธิการกสทช.ด้านการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชนประจำปี 66 มีประเด็นในการติดตามตรวจสอบประเมินผลดังนี้ 1. แนวทางในการดำเนินการหลักเพื่อให้ประชาชนได้รับสิทธิและเสรีภาพ ในการใช้ประโยชน์คลื่นความถี่และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร Information and Communication Technology ICT ได้อย่างทั่วถึงเป็นธรรมมีการแข่งขันอย่างเสรีเช่นนโยบายของรัฐบาลในการติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเข้าถึงทุกหมู่บ้านเพื่อให้ประชาชน ได้ใช้ในการศึกษาทำธุรกิจรักษาพยาบาลดำรงชีพเป็นต้น 2. การทำให้ประชาชนผู้ใช้บริการคลื่นความถี่ได้รับสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ทาง ICT ที่ถูกต้องรวดเร็วทันเวลาตามความจำเป็นของการใช้งาน 3. การทำให้ประชาชนทุกภาคส่วนรวมคนพิการด้อยโอกาสในทุกพื้นที่รวมทั้งท้องถิ่นทุรกันดารของประเทศมีสิทธิในการ ได้รับบริการด้าน ICT ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง 4. การทำให้ประชาชนผู้ใช้บริการผู้ให้บริการคลื่นความถี่และ ICT ได้รับสิทธิในการเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายในกรณีที่มีผู้ใช้บริการน้อยมากไม่คุ้มค่าต่อการดำเนินการต่อไปโดยเรียกคืนคลื่นความถี่ กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือใช้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า 5. การทำให้ประชาชนได้สิทธิ์เข้าถึงในการใช้ประโยชน์คลื่นความถี่จากวงโคจรดาวเทียมอันเป็นสมบัติของชาติตามพรบองค์กรจัดสรรคลื่นฉบับที่ 3 2562 ปัญหาที่ตรวจพบจากการลงพื้นที่ต่างๆและการติดตามตรวจสอบประเมินผลด้านการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพมีดังนี้ 1. ประชาชนส่วนใหญ่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพออนไลน์และอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2. ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลยังต้องการให้มีบริการโทรศัพท์คลื่นโทรศัพท์มือถือ และ สัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพื่อใช้ในการศึกษาสาธารณสุขทำธุรกิจแจ้งเตือนภัยและความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน ข้อเสนอแนะที่ได้เสนอต่อรัฐสภากสทช.และประชาชนมี 3 ข้อดังนี้ 1. การจัดตั้งศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแห่งชาติที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยจัดเป็นวาระแห่งชาติเสนอเข้าครม.มีผู้จัดการศูนย์ที่กระทรวง DES ทำงาน 24 ชั่วโมงมีตัวแทนจาก 8 หน่วยงานคือผู้แทนจากกระทรวง DES ตำรวจพร้อมพนักงานสอบสวนธนาคารทุกธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยผู้แทนกสทช.ผู้แทนจากค่ายโทรศัพท์มือถือพนักงานอัยการชุดตรวจค้นจับกุมเคลื่อนที่เร็วโดยรัฐบาลควรตั้งศูนย์นี้ให้เร็วที่สุดเพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษนำเงินมาคืนประชาชน 2. การบูรณาการเรื่องการเข้าถึงใช้ประโยชน์ จากโครงการจัดให้มีโทรศัพท์เคลื่อนที่ และบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ห่างไกล โซน C และพื้นที่ชายขอบโซน C บวกที่กสทช.ดำเนินการ 3. การดำเนินการเรื่องเลขหมายฉุกเฉินแห่งชาติ 191 ที่ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ซึ่งครม.มีมติเมื่อธันวา 61 ในหลักการโครงการจัดตั้งศูนย์ฉุกเฉินแห่งชาติให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบในการดำเนินการตามโครงการดังกล่าว 77 ศูนย์บัดนี้ยังไม่แล้วเสร็จผมได้เสนอให้สำนักงานกสทช.ดำเนินการเร่งรัดเรื่องนี้ต่อไป ขอบคุณครับลำดับต่อไปขอเชิญท่านต่อไปครับ